สวัสดีค่ะ รายการเล่าเรื่องโลกง่ายๆ จะพาคุณผู้ฟังไปสำรวจประเด็นน่าสนใจรอบตัว แบบเข้าใจง่ายและไม่เครียดค่ะ เคยได้ยินไหมคะว่า พี่คนโตต้องแบกทุกอย่าง ส่วนน้องคนเล็กก็เอาแต่ใจ แล้วแบบนี้ลำดับการเกิดจะเกี่ยวอะไรกับนิสัยใจคอของคนเราได้จริงหรอ ในวันนี้ค่ะ เราจะพาคุณไปหาคำตอบด้วยกันว่า การเป็นลูกคนโต ลูกคนกลาง หรือลูกคนเล็ก มีผลกับบุคลิกภาพของเราแค่ไหน งานวิจัยว่ากันว่าอย่างไร และเหตุใดเรื่องนี้ถึงยังเป็นปริศนาที่ยังถกเถียงกันไม่จบมานานกว่า100 ปี จะเป็นทฤษฎีเก่าที่ไม่ตาย หรือเป็นแค่ความเข้าใจผิดที่สังคมมักเหมารวมกันแน่ มาร่วมเล่าเรื่องโลกง่าย ๆ นี้ไปพร้อมกันค่ะ
สวัสดีครับ เราคงเคยได้ยินกันบ่อยๆนะครับ เรื่องที่ว่าลำดับการเกิดเนี่ยส่งผลต่อบุคลิกภาพ อย่างลูกคนโตก็จะมีความรับผิดชอบสูงหน่อย ลูกคนเล็กก็จะแบบรักอิสระอะไรทำนองนั้น
ใช่ค่ะ เป็นความเชื่อที่ได้ยินกันมาตลอด
ซึ่งบทความจาก BBC News ไทยที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเรื่องนี้มีคนสงสัยศึกษามาเป็นศตวรรษแล้วนะ
นานมากเลยนะคะ
ครับ วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกกันดูว่า เอวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เขามีคำตอบเรื่องนี้ยังไงกันแน่
ค่ะ คือต้องบอกว่าแนวคิดนี้มันฟังดูเข้าใจง่ายนะคะ คนเลยรู้สึกเออมันน่าจะจริง แต่พอมาดูในทางวิทยาศาสตร์จริง ๆ แล้วเนี่ย มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยค่ะ
ซับซ้อนยังไงครับ
ก็คืองานวิจัยเก่าๆอะค่ะ ผลมันออกมาขัดแย้งกันไปมา ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าบุคลิกภาพเป็นอะไรที่วัดผลค่อนข้างยากเหมือนกัน
อ๋อ ครับ
แล้ววิธีศึกษาแบบเดิมๆ เช่น กลุ่มตัวอย่างอาจจะเล็กไป หรือใช้แค่แบบสอบถามให้ประเมินตัวเอง มันก็อาจจะมีอคติได้ง่าย
อืม เข้าใจครับ
ค่ะ ปัจจุบันนักจิตวิทยาเขาก็เลยจะนิยมใช้กรอบที่เรียกว่า The Big Five Big Five ใช่ค่ะ หรือองค์ประกอบหลัก 5 อย่างในการประเมินบุคลิกภาพ ก็จะมีเรื่องการเปิดตัวเข้าสังคม ความเป็นมิตร ความมีสติ ความมั่นคงทางอารมณ์ แล้วก็การเปิดรับประสบการณ์ใหม่ ๆ ค่ะ
ทำให้มันเป็นระบบมากขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างช่วงหลังๆ นี้มีคนพูดถึงกลุ่มอาการลูกสาวคนโตกันเยอะเลยนะครับ Eldest Daughter Syndrome ที่ว่าต้องแบกรับภาระเยอะรับผิดชอบสูงดูแลคนอื่นก่อนอะไรแบบนี้ อันนี้พอจะมีงานวิจัยใหม่ๆ ที่ใช้ Big Five มาสนับสนุนบ้างไหมครับ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะว่าจากงานวิจัยใหญ่ ๆ เลยนะคะ ที่ทำในหลายประเทศทั้งสหรัฐอังกฤษเยอรมนี ผลโดยรวมเนี่ยเขาไม่พบความเชื่อมโยงที่มันชัดเจน หรือว่าคงเส้นคงวาระหว่างลำดับการเกิดกับบุคลิกภาพตามหลัก Big Five เลยค่ะ
เอ้าเหรอครับ ไม่เจอเลยเหรอ
แทบจะไม่เจอเลยค่ะ แต่ว่ามันมีข้อค้นพบหนึ่งที่ค่อนข้างจะเจอเหมือนๆกันในหลายงานวิจัย อย่างงานของดรโรเลอร์เขาพบว่าลูกคนโตเนี่ยมักจะมีคะแนนด้าน ความฉลาดหรือถ้าตาม Big Five ก็คือความสุขุมรอบคอบ มีสติ conscientiousness เนี่ยสูงกว่าน้องๆ อยู่นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อย อ๋อ หมายความว่าอาจจะฉลาดกว่านิดๆหรือมีระเบียบกว่าหน่อยๆอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ นิดหน่อยจริง ๆ คือเล็กน้อยมาก แล้วนักวิจัยส่วนใหญ่ก็เชื่อว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวกับพันธุกรรมโดยตรงนะ
อ้าว แล้วเกิดจากอะไรครับ
เขาสันนิษฐานว่าอาจจะมาจากปัจจัยแวดล้อมมากกว่าค่ะ แต่ว่าช่วงขวบปีแรก ๆ ลูกคนแรก มักจะได้รับความสนใจเต็มที่จากพ่อแม่ ได้มีปฏิสัมพันธ์ตัวต่อตัวเยอะกว่า
ได้รับการกระตุ้นเยอะกว่าว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นค่ะ หรือบางทีการที่ต้องคอยสอนน้องๆ มันก็เหมือนเป็นการฝึกตัวเองมาในตัว
อืก็น่าคิด
แต่ต้องย้ำนะคะว่า ความแตกต่างทางสติปัญญาที่ว่าเนี่ยมันเล็กน้อยมากๆจริง ๆ ในระดับที่ไม่น่าจะส่งผลอะไรกับชีวิตอย่างชัดเจน แล้วก็อาจจะต่างไปในวัฒนธรรมอื่นด้วย
อย่างเช่น
อย่างที่อินโดนีเซียค่ะ มีงานวิจัยเจอว่าลูกคนหลังๆ อาจจะเรียนสูงกว่าก็มี เพราะพอพี่ๆโตพอช่วยงานทางบ้านได้ พ่อแม่อาจจะมีกำลังส่งเสียน้องเรียนมากขึ้น
อ๋อครับครับพอเห็นภาพเรื่องบุคลิกภาพหลักๆ แล้ว แต่ชีวิตคนเรามันก็ซับซ้อนกว่านั้นเนาะในบทความเขาก็พูดถึงปัจจัยอื่นด้วยใช่ไหมครับ อายุเพศ ขนาดครอบครัวฐานะอะไรพวกนี้
ถูกต้องเลยค่ะ ปัจจัยพวกนี้มันส่งผลร่วมกันหมดเลย ซับซ้อนมาก อย่างเรื่องอายุเนี่ย พออายุมากขึ้น คนเราก็มักจะดูมีความรับผิดชอบมากขึ้นเป็นธรรมดา ซึ่งอาจจะทำให้สับสนกับผลของลำดับการเกิดได้
จริงด้วยครับ
หรือฐานะทางบ้าน ขนาดครอบครัว พวกนี้ก็เปลี่ยนพลวัตในบ้านไปหมดเลย ประสบการณ์มันต่างกันเยอะค่ะ แล้วก็ยังมีเรื่องสิทธิของบุตรคนหัวปีหรือ primogeniture ที่เราเห็นในบางสังคม
อ๋อ พวกสถาบันกษัตริย์หรือในซีรีส์ Succession อะไรแบบนั้น
ใช่เลยค่ะ นั่นเป็นตัวอย่างชัดเจนว่าโครงสร้างสังคมกับความคาดหวังเนี่ย มันสามารถทำให้ลำดับการเกิดส่งผลต่อชีวิตจริงได้ ถึงแม้บุคลิกภาพพื้นฐานอาจจะไม่ได้ถูกกำหนดมาก็ตาม
และความเชื่อที่ว่าลูกคนเดียวมักจะเห็นแก่ตัวล่ะครับ อันนี้จริงไหม
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่งานวิจัยใหม่ ๆ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยสนับสนุนนะคะ คือพอโตขึ้นมาแล้วเนี่ย พฤติกรรมทางสังคมของลูกคนเดียวก็ได้ไม่ได้ต่างจากคนมีพี่น้องอย่างมีนัยสำคัญเท่าไหร่ อาจจะมีงานวิจัยที่แคนาดาเมื่อเร็วๆนี้ค่ะ ที่เจอว่าลูกคนกลางหรือคนเล็กอาจจะมีคะแนนด้านความซื่อตรง ถ่อมตนกับความเป็นมิตร สูงกว่าลูกคนเดียว หรือคนที่มาจากครอบครัวใหญ่มากๆ นิดหน่อย
นิดหน่อยอีกแล้ว
ใช่ค่ะ นิดหน่อยจริงๆ แทบไม่มีผลในทางปฏิบัติเลย ยกเว้นจะเทียบแบบสุดขั้วจริงๆอะค่ะ
ฟังดูแล้วสรุปก็คือ วิทยาศาสตร์ตอนนี้ก็ยังไม่เจอหลักฐานชัดๆ ว่าลำดับการเกิดมันกำหนดบุคลิกภาพตาม Big Five เป๊ะๆขนาดนั้น สิ่งที่พอจะเห็นเค้าลางบ้าง ก็คือเรื่องความฉลาด หรือความสุขุมรอบคอบ ที่ลูกคนโตอาจจะสูงกว่านิดเดียวจริง
ค่ะ ประมาณนั้นเลย
แต่โดยรวมแล้วเหมือนว่าประสบการณ์ในครอบครัวในวัฒนธรรมนั้นๆ มากกว่าที่มาหล่อหลอมตัวตนของเรา
ถูกต้องค่ะ คือถึงแม้เราจะไม่เจอความแตกต่างทางบุคลิกภาพแบบเป็นระบบตาม Big Five นะคะ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าลำดับการเกิดมันไม่มีความหมายอะไรเลย เพราะว่าพลวัตทางสังคมในครอบครัว บทบาทความคาดหวังหรือประสบการณ์เฉพาะตัวที่เกี่ยวกับลำดับการเกิดเนี่ย มันมีอยู่จริงแน่นอน
ครับ
การที่บางคนรู้สึกอินกับคำว่ากลุ่มอาการลูกสาวคนโต ก็เพราะมันอาจจะสะท้อนประสบการณ์จริงของเขาในบริบทครอบครัวเขานั่นแหละค่ะ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะเอาไปเหมารวมได้ว่าลูกสาวคนโตทุกคนต้องเป็นแบบนั้น หรือบุคลิกภาพมันถูกกำหนดมาแล้ว
เข้าใจครับ ปัจจัยแวดล้อมอื่น ๆสำคัญมาก
ใช่ค่ะสำคัญมากๆ
อืม น่าคิดตามจริง ๆ ครับ คือในเมื่อการรับรู้ของเรา หรือความคาดหวังจากสังคม จากครอบครัวที่มีต่อลำดับการเกิดเนี่ย อย่างเรื่อง primogeniture หรือบทบาทหน้าที่ต่างๆ ที่เราถูกคาดหวังเนี่ย มันส่งผลต่อชีวิตเราได้จริง ๆ คำถามที่น่าสนใจก็คือ มันเป็นไปได้ไหมว่า บทบาทที่สังคมหรือครอบครัวกำหนดให้เนี่ยแหละ ถึงแม้มันจะไม่ได้กำหนดบุคลิกภาพหลัก ๆ ของเรามาตั้งแต่เกิดนะ แต่มันอาจจะค่อยๆ ชี้นำพฤติกรรม หรือทางเลือกในชีวิตของเราไปโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้
จากเรื่องที่เราคุยกันในวันนี้จะเห็นได้ว่าลำดับการเกิดอาจมีอิทธิพลต่อบุคลิกภาพของคนเราอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ใช่ตัวแปรเดียวที่จะกำหนดว่าใครจะเป็นอย่างไร เพราะปัจจัยแวดล้อมในครอบครัว สังคม เพศ วัย และแม้แต่กลุ่มเพื่อนก็ล้วนมีบทบาทสำคัญไม่แพ้กัน สรุปก็คือ ลูกคนโตอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นผู้นำที่เคร่งครัดเสมอไป และลูกคนเล็กก็ไม่ได้แปลว่าต้องเอาแต่ใจเสมอไปเช่นกัน หากคุณผู้ฟังสนุกกับเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามรายการเล่าเรื่องโลกง่ายๆไว้ด้วยนะคะ เราจะกลับมาเล่าเรื่องรอบตัวที่ดูซับซ้อน ให้เข้าใจง่าย สนุกและมีสาระได้ในไม่กี่นาที แล้วพบกันตอนหน้า สวัสดีค่ะ